ก็วันนี้นะผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะ วันนี้ก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับผมนะจะเป็น capo นะครับผมนะของยี่ห้อใจแอนนะครับผมนะ วันนี้ก็จะเป็น capo ดีไซน์ที่แปลกขึ้นมาหน่อยนะครับผมจะเป็นรูปฉลามแบบนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะดีไซน์นะครับผมจะออกแบบมาเป็นรูปฉลามแบบนี้นะครับผมนะก็น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมนะมีน้ำหนักนะครับผมนะทำจากวัสดุอย่างดีเลยนะครับผมนะ นี่สปริงก็แข็งแรงนะครับผมนะแน่นมากนะครับผมจับดูรู้สึกเลยนะครับ แน่นมากนะครับผมนะ ก็ตรงนี้นะครับผมนะตรงฟันเขานะครับผมนะจะเป็นยางนะครับผมนะไม่ต้องกลัวแบบคอกีตาร์จะเสียหายนะครับผมนะก็คือจะเป็นยางนะครับเราหนีบได้เลยนะครับผมนะเป็นยางแบบนิ่มๆนะครับผมนะ นี่เลยนะครับ ใช้ได้ทั้งกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้านะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผมนะ นี่เลยก็ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับผมนะนี่ เหล็กหนานะครับโลหะหนาด้วยนะครับผมนะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะปกติจะขายอยู่450 บาทนะครับผมนะก็โปรโมชั่นไปเลยนะครับผมนะเหลือเพียง 350 บาทนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะ capo รูปฉลามของใจแอนนะครับแบบนี้เลยนะครับผมนะก็สามารถ ติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมหรืออยากจะเดินทางมาดูสินค้าที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะ นี่เลยโอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ capo รูปฉลามใจแอนด้วยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม